สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูค่ะเดินสายมูเช่นเดิมเลยนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะศุกร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันของสายมูหลายๆท่านเลยที่รอคอยกันเพราะว่าเป็นวันคเณศจตุรถีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลายๆท่านที่เคารพนับถือบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะก็รอคอยวันนี้กันเพื่อที่จะได้ทำการบูชาองค์ท่านค่ะสำหรับในปีนี้ค่ะฝนจะพาคุณผู้ฟังหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าความลับข้อห้ามความเชื่อของไหว้ที่ใช้กันในวันคเณศจตุรถีนั้นมีอะไรบ้างวันนี้เดินสายมูของเราจะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับวันคเณศจตุรถีกันให้มากขึ้นค่ะสำหรับวันคเณศจตุรถีนะคะหรือว่าวันคล้ายวันพระประสูติของพระพิฆเนศซึ่งก็เชื่อกันค่ะว่าพระพิฆเนศนั้นเป็นเทพแห่งความสำเร็จทั้งปวงเลยจะเสด็จลงมายังมนุษย์โลกค่ะเพื่อประทานพรประทานความโชคดีปลดหนี้ช่วยเหลือมนุษย์โดยเทศกาลนี้นะคะหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจะเกิดขึ้นในวันแรมสี่ค่ำเดือนเก้าแล้วก็แรมสี่ค่ำเดือนสิบโดยปีนี้ค่ะจะเริ่มขึ้นในวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนโดยหากว่าเราไม่สะดวกนะคะหรือว่าทำในวันแรกๆเนี่ยก็สามารถเลือกช่วงเวลาในการบูชาได้ตลอดทั้งสิบวันในช่วงนี้ได้เลยค่ะสำหรับในเทศกาลนี้นะคะผู้ที่ศรัทธาในพระพิฆเนศก็จะทำการปั้นองค์พระคเนศขึ้นมาจากดินค่ะในช่วงเทศกาลแต่ละวันนะคะก็จะมีการสวดมนต์ทำพิธีถวายสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลไม้ขนมหวานก็จะเป็นขนมลาดูขนมโมทกะหญ้าแพรกดอกชบารวมไปถึงไม้มงคลหลากหลายชนิดด้วยกันเมื่อสิ้นสุดการบูชาแล้วค่ะจะทำการส่งเสด็จพระองค์กลับสู่สวรรค์ด้วยการนำเทวรูปที่ทำการบูชาไปลอยน้ำโดยจะเรียกการส่งเสด็จนี้ว่าคเณศวิสารชนค่ะการทำบูชาแบบเต็มรูปแบบนะคะก็จะเริ่มบูชากันตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยายนจากนั้นนะคะแล้วก็จะมีการทำพิธีวิสารชันนะคะในวันที่สิบเจ็ดกันยายนหรือว่าวันสุดท้ายของการทำพิธีนั่นเองค่ะหากว่าใครไม่สะดวกทำทุกวันนะคะก็สามารถบูชาแบบเล็กๆตามความสะดวกของเราได้เลยค่ะสำหรับขั้นตอนของการทำวิสารชันนั้นนะคะก็คือการนำเทวรูปที่เป็นดินปั้น ที่เราทำการบูชาตั้งแต่วันแรกของเทศกาลค่ะ ซึ่งเชื่อกันนะคะว่าเทวรูปที่เป็นดินปั้นนี้นะคะ ที่เราบูชาแล้ว พลังของพระคเนศจะสถิตอยู่ และเมื่อหมดเทศกาลค่ะ เราก็จะทำการส่งเสด็จวิสารชัน ส่งพลังของพระองค์กลับไปนั่นเอง ข้อสำคัญเลยนะคะของการทำพิธีนี้สำหรับผู้ที่ไม่ได้ใช้เทวรูปที่ทำจากดินปั้นเอง แล้วก็ใช้องค์ที่เราบูชาอยู่เป็นประจำทุกวัน ต้องนำองค์เทวรูปที่เราบูชาเนี่ยมาประกอบพิธีคเณศจตุรถีนั้น ไม่ต้องนำเทวรูปเข้าพิธีวิสารชันค่ะ เพราะนั่นคือการส่งเสด็จท่านกลับ เทวรูปที่เข้าสู่พิธีวิสารชันนั้นนะคะ ตามความเชื่อแล้วก็คือว่าการคืนพลังพระองค์กลับสู่พระองค์ไปแล้ว เราจะไม่มีการนำกลับมาบูชาอีกค่ะ ดังนั้นนะคะจะไม่นำเทวรูปที่เราบูชาอยู่ทุกวันเข้าพิธีวิสารชันนั่นเอง หากว่าเรานำเทวรูปที่บูชาอยู่ทุกวันมาทำการบูชาในช่วงคเณศจตุรถี หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่เชิญเทวรูปของเรานั้นกลับขึ้นหิ้งไปบูชาต่อแค่นั้นก็พอแล้วค่ะสำหรับการเตรียมตัวในพิธีคเณศจตุรถีนะคะ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านแบบเรียบง่ายเลย สำหรับคนที่บูชาองค์พระพิฆเนศกันอยู่แล้วค่ะ โดยของบูชานะคะพระพิฆเนศในวันคเณศจตุรถีนะคะ ก็จะเป็นเทวรูปของพระพิฆเนศที่เราบูชาที่บ้านเป็นประจำ โต๊ะเล็กๆ หรือว่าอาสนะผ้าปู โดยจะนิยมใช้สีแดงหรือว่าสีส้มค่ะ ข้าวสารขาวที่เราใช้หุงปกติน้ำเปล่าใส่ถ้วย พร้อมช้อนสะอาดสำหรับตักถวายเทวรูปในขั้นตอนต่างๆ น้ำปัจจมรัตค่ะก็จะเป็นนม โยเกิร์ต เนย น้ำผึ้ง น้ำตาลทราย หรือว่าน้ำอ้อย น้ำสะอาดสำหรับล้างเทวรูป น้ำสะอาดเตรียมไว้เช็ดเทวรูป ผ้าสำหรับแต่งเทวรูป ผ้านุ่ง ผ้าคลุมนะคะ หรือถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะใช้เป็นด้ายสีแดง หรือย้อมสีฉีกเป็นเส้นให้พอดีกับเทวรูป สำหรับคล้องแทนผ้าต่างๆค่ะ ผงสำหรับจุ่มเจิมค่ะ ผงซินดู ผงกุ้มกุ้ม ผงจัน ถ้าหากว่าหาได้ทั้งหมดก็ดี แต่ถ้าหากว่าหาไม่ได้ก็เอาแต่ที่พอได้ก็ได้นะคะ น้ำหอมสำหรับปรับพรมเทวรูปค่ะ เครื่องประดับอย่างเช่นสร้อย กำไล สำหรับแต่งเทวรูป หรือถ้าไม่มีก็อาจจะถวายเป็นเหรียญเงินเหรียญทอง หรือว่าข้าวสารใช้แทนของมีค่าก็ได้ ดอกไม้มาลัย ธูปหรือกำยาน ดวงประทีปหรือเทียน ผลไม้ตามฤดูกาล ขนมหวาน ขนมลาดู โมทกะ หมากพลูหญ้าแพรกค่ะ ส่วนวิธีการบูชาพระพิฆเนศเนื่องในวันคเณศจตุรถีนั้นนะคะ ก็จะเริ่มบูชากันตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยายนค่ะ แนะนำว่าควรทำตั้งแต่ช่วงเช้า แต่หากว่าช่วงเช้าไม่สะดวกจริงๆ เราก็สามารถเลือกช่วงเวลาที่เราสะดวกแทนได้เหมือนกัน อันดับแรกเลยให้เรากล่าวอัญเชิญ องค์พระคเนศค่ะ โอมศรีคเนสายะนามหะ ข้าพเจ้าขอเชิญพระองค์ประทับยังแท่นที่เตรียมไว้ จากนั้นเราก็อัญเชิญเทวรูปขององค์พระพิฆเนศนั้นขึ้นประทับอย่างแท่นหรืออาสนะที่เราเตรียมไว้ค่ะนำข้าวสารหรือดอกไม้โปรยที่แท่นหรือจะเรียงกันเป็นรูปสวัสดิกะแล้วนำเทวรูปวางก็ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นค่ะให้ถวายน้ำล้างพระบาทโอมสีคเนสายะนามหะข้าพเจ้าขอถวายน้ำล้างพระบาทต่อพระองค์โดยให้เรานำช้อนตักน้ำวนที่บริเวณพระบาทของเทวรูปสามครั้งแล้วก็เทลงที่พระบาทหรือว่าเบื้องหน้าของเทวรูปก็ได้ต่อด้วยถวายน้ำล้างพระหัตถ์ค่ะข้าพเจ้าขอถวายน้ำล้างพระหัตถ์ต่อพระองค์โดยนำช้อนตักน้ำวนที่บริเวณพระหัตถ์ของเทวรูปสามครั้งแล้วเทลงที่พระหัตถ์ข้างใดข้างหนึ่งหรือเบื้องหน้าของเทวรูปค่ะ ถวายน้ำชำระพระโอษฐ์ข้าพเจ้าขอถวายน้ำชำระพระโอษฐ์ต่อพระองค์นำช้อนตักน้ำวนที่บริเวณพระโอษฐ์ของเทวรูปสามครั้งแล้วเทลงที่พระโอษฐ์หรือเบื้องหน้าเทวรูปค่ะ ถวายน้ำสงสนานนะคะข้าพเจ้าขอถวายน้ำสงสนานต่อพระองค์โดยถวายน้ำดื่มหรือน้ำนมหรือถวายเป็นน้ำปัจจมรัตสงเทวรูปหลังจากที่สงแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดเช็ดองค์เทวรูปทำความสะอาดจากนั้นก็เชิญองค์เทวรูปกลับแท่นพิธีอีกครั้งหากว่าไม่ส่งที่องค์นะคะสามารถนำน้ำสะอาดวนรอบเทวรูปแล้วก็เทลงเบื้องหน้าได้เช่นเดียวกันค่ะจากนั้นถวายผ้าทรงค่ะข้าพเจ้าขอถวายผ้าสำหรับนุ่งห่มต่อพระองค์โดยนำผ้าคลุมนะคะหรือว่าผ้านุ่งที่เราเตรียมไว้ถวายต่อเทวรูปอาจจะนุ่งหรือว่าคลุมหรือว่าวางไว้เบื้องหน้าก็ได้ การถวายเครื่องหอมแป้งและผงเจิมค่ะข้าพเจ้าขอถวายเครื่องหอมและผงจุ่มเจิมต่อพระองค์โดยนำผงเจิมนะคะอย่างเช่นผงจันทร์ผงกุมกุมผงซินดูเจิมที่เทวรูปนำน้ำหอมประพรมที่เทวรูปค่ะ ถวายเครื่องประดับค่ะข้าพเจ้าขอถวายเครื่องประดับต่างๆต่อพระองค์นำเครื่องประดับที่จัดเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นสร้อยกำไลสวมคล้องต่อเทวรูปหรือวางไว้เบื้องหน้าถวายดอกไม้และมาลัยค่ะข้าพเจ้าขอน้อมถวายดอกไม้มาลัยนี้แด่พระองค์นำดอกไม้แล้วก็มาลัยที่เตรียมไว้คล้องถวายต่อเทวรูปถวายธูปหอมและกำยานข้าพเจ้าขอน้อมถวายธูปหอมและกำยานนี้ต่อพระองค์โดยนำธูปหรือกำยานจุดวนถวายต่อเทวรูปถวายดวงประทีปข้าพเจ้าขอน้อมถวายดวงประทีปต่อพระองค์นำประทีปหรือว่าเทียนจุดถวายต่อเทวรูปค่ะ ต่อกันด้วยการถวายเครื่องบริโภคผลไม้ขนมหวาน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายผลไม้ตามฤดูกาลนี้ พร้อมขนมหวานต่างๆต่อพระองค์ นำผลไม้ต่างๆที่จัดเตรียมไว้นะคะ ไปถวายต่อองค์เทวรูป ถ้าหากว่ามีเยอะหลายถาด ก็สามารถนำน้ำตักใส่ช้อน วนที่ผลไม้แล้วก็ขนมต่างๆ เสร็จแล้วก็เทน้ำลงเบื้องหน้าเทวรูปได้เลยค่ะ ถวายหมากพลูหญ้าแพรก ข้าพเจ้าขอถวายหมากพลูและหญ้าแพรกต่อพระองค์ นำหมากพลูและหญ้าแพรกที่เตรียมไว้ถวายต่อเทวรูปค่ะ จากนั้นเราก็สวดบูชาสรรเสริญด้วยบทสวดหรือว่ามนต์ต่างๆ หรือสวดมนต์ร้อยแปดจบค่ะ ตามด้วยพิธีอารตี สวดบูชาพร้อมกับวนไฟถวายต่อเทวรูป ซึ่งพิธีทั้งหมดนี้นะคะ ที่ฝนกล่าวไปทั้งหมดนี้เราสามารถทำได้ตลอดในช่วงของเทศกาลคเณศจตุรถีค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกก็สามารถทำเท่าที่เราทำได้ ส่วนของบูชาแล้วก็ขั้นตอนต่างๆนั้นที่ฝนกล่าวไปขั้นตอนอาจจะมีเยอะนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลย เราสามารถลดหรือว่าสามารถเพิ่มเติมก็ได้ หรือก็แล้วแต่ผู้บูชาจะเห็นสมควรค่ะ อาจจะทำเต็มทุกขั้นตอนทุกวันก็ได้ หรืออาจจะทำแค่วันแรกแล้วก็วันสุดท้าย วันอื่นๆอาจจะแค่สวดมนต์ ถวายดอกไม้ขนมหวาน โดยที่ไม่ต้องส่งน้ำก็ได้เช่นเดียวกัน โดยในวันสุดท้ายนะคะ เมื่อทำบูชาเสร็จสิ้นแล้ว ก็ให้อัญเชิญเทวรูปของเราที่เราบูชาทุกวันนั้นกลับขึ้นหิ้ง ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการบูชา ในช่วงของเทศกาลคเณศจตุรถีนั่นเองค่ะสำหรับพิธีคเณศจตุรถีนั้นนะคะ ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมค่ะ ที่แสดงให้เราเห็นถึงความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ของผู้ที่มีจิตเคารพ แล้วก็จิตศรัทธาในเรื่องเดียวกัน จึงกลายเป็นหนึ่งในพิธีการเทศกาลเฉลิมฉลอง ที่ผู้คนให้ความสนใจไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่ไทยเท่านั้นนะคะ หลายๆประเทศเองที่มีการเคารพนับถือองค์พระพิฆเนศนะคะ พิธีคเณศจตุรถีนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งพิธีที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ผู้คนพร้อมใจกันนะคะ ในการทำพิธีนี้ขึ้นมา สำหรับการบูชาที่บ้านนะคะ หากว่าเราทำเองที่บ้าน หากว่าหาของไหว้หรือว่าของถวายได้ทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าหากว่าหาไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องบังคับให้ไปหามาค่ะ เอาที่เราหาได้ เพียงแต่ว่าระหว่างที่เราทำพิธีประกอบพิธีนั้นให้เราต้องตั้งใจ และก็ตั้งจิตให้บริสุทธิ์ เป็นการสื่อถึงพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็น้อมพลังไปสู่พระองค์ท่านนั่นเองค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ จากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ด้วยที่ทำให้ฝนนั้นได้รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดในพิธี วันคเณศจตุรถีในครั้งนี้นะคะมาบอกต่อให้คุณผู้ฟังนะคะที่เคารพนับถือองค์พระพิฆเนศได้ไปเตรียมของไหว้ได้รู้จักกับวันนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็รู้ถึงขั้นตอนต่างๆสำหรับในพิธีคเณศจตุรถีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้สำหรับใครที่มีความเคารพนับถือบูชาองค์พระพิฆเนศอยู่นะคะในระหว่าง เจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะก็อย่าลืมไปทำพิธีต่างๆในวันคเณศจตุรถีกันด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ เดินสายมูแล้วนะคะครั้งหน้าจะพาไปมูที่ไหนกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ